การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท.แต่งตั้งและมอบสายสะพายอันทรงเกียรติแก่ทูตเยาวชนการท่องเที่ยวและทูตเยาวชนการกีฬา ขอแสดงความยินดีกับน้องไอด้า เด็กหญิงกันฤทัยคงดำ โรงเรียนบ้านวังทองวัฒนา ทูตเยาวชนการท่องเที่ยวและทูตเยาวชนการกีฬาเขตดอนเมืองปี 2024 เยาวชนตัวแทนจากนิตยสารสไตล์คิสเข้าร่วมพิธีแต่งตั้งและรับมอบสายสะพายอันทรงเกียรติ ทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬา และทูตเยาวชนการท่องเที่ยวและทูตเยาวชนการกีฬาประจำจังหวัด 77 จังหวัด และประจำเขต 50 เขตกรุงเทพมหานคร ประจำปี 2024 นำทีมคุณจันฟองทองแก้ว พร้อมนำเยาวชนคนเก่งเข้ารับสายสะพายในครั้งนี้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกาลิไทยคงดำค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องไอด้า หนูอยู่โรงเรียนบ้านวังทองวัฒนาค่ะป.2/3 วันนี้หนูมารับสายสะพายทูตเยาวชน การท่องเที่ยวและกีฬา
เขต
เขตดอนเมือง
วันนี้หนูรู้สึกยังไงบ้างคะ ดีใจไหม
รู้สึกดีใจค่ะ และเป็นเกียรติค่ะ ร้องเพลงเต้นแล้วก็รำค่ะ
แล้วหนูเคยถ่ายแบบอะไรด้วยไหมคะ
เคยค่ะ
ตอนที่ถ่ายรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจค่ะ
แล้วก็ถ่ายกับนิตยสารสไตล์คิดด้วย
ค่ะ
ค่ะอยากให้หนูแบบบอกเพื่อนๆหน่อยว่าเวลามาถ่ายแบบแล้วเป็นยังไงเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะ
ค่ะ
เป็นยังไงคะเล่าให้ฟังหน่อย
มันรู้สึกสนุกแล้วก็รู้สึกได้ออกทีวีด้วยค่ะ
ค่ะ
วิธีทำให้เราเรียนเก่ง
อ่านหนังสือไหม
กลับมาก็ทำการบ้านแล้วก็อ่านหนังสือค่ะ ก็บางคนที่ยังไม่เคยทำก็มาทำได้นะคะ
สนุกมาก
สนุกมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวฝากติดตามผลงานละครหนูที่ช่องวันด้วยนะคะ
ๆช่องวัน โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ